เธอเธอ ตอนนี้ห้องสมุดของเรามีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอะไรรู้ปะ
อันนี้ไหม กิจกรรมวาดผีวลีหลอน ที่นำพระราชนิพนธ์เรื่องผีสั้นๆ ในกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ใช่ใช่ อันนี้แหละ แล้วเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง ไปถามเจ้าหน้าที่ห้องสมุดกัน
สำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมวาดผีวลีหลอนนะคะ หนึ่ง นักเรียนจะได้รับเนื้อหาที่ทางห้องสมุดจัดเตรียมไว้ให้ สอง นักเรียนจัดทำผลงานโดยการวาดภาพระบายสีตามจินตนาการจากเรื่องที่ได้อ่าน พร้อมเขียนประโยค หรือวลีที่โดนใจจากเนื้อเรื่องนั้นๆ โดยทางห้องสมุดจะมีแบบฟอร์มให้ค่ะ และ สาม เมื่อจัดทำผลงานเรียบร้อยแล้ว ให้นำมาจัดส่งภายในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
อ๋อ หนูเข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ งั้นเรามาลงชื่อสมัครกัน
สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ก็มีนักเรียนสนใจเป็นจำนวนมาก วันนี้จะขอยกตัวอย่างผลงานของนักเรียนบางส่วนที่ได้รับรางวัลค่ะ
เรื่องที่หนึ่งนะครับ ชื่อเรื่องค้นหาปรัชญานฤมล สำหรับวลีหลอนที่นักเรียนส่วนใหญ่เขียนมานะครับ มีลูกสาวอายุราวแปดปีของนายหวังชื่อลิลี่ ดูจะเป็นเด็กที่อยู่ไม่เป็นสุขหรือสมาธิสั้นอย่างไรก็ไม่รู้ เด็กคนนี้พูดมาก คอยหัวเราะฉันเวลาฉันพูดภาษาจีนผิด ออกเสียงผิด เวลาฉันเริ่มง่วง ก็จะเอานิ้วเล็กๆของแกจิ้มเข้าไปในรูหูฉัน ฉันรู้สึกว่าลิ้นแกยาวกว่าคนปกติ ครับ ฟังแล้วผมก็รู้สึกหลอนตามไปเลยครับ กันต่อไปเรื่องที่สองเลยนะครับ เรื่องผีดูดเลือด แค่ชื่อเรื่องผมก็รู้สึกหลอนไปแล้ว มาฟังวลีหลอนให้หลอนต่อเนื่องกันไปเลยครับ สาวใช้สังเกตตอนไปทำความสะอาดที่ว่าที่ปากของพระมีเริ่มมีรอยเลือด มองไปตามพื้นก็มีรอยเลือดหยดแม่ๆ สาวใช้ตามรอยเลือดไปถึงห้องคุณทวดผู้หญิง แกเลยสันนิษฐานว่าต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแล้ว
ฉันขนลุกซู่แล้วเนี่ย เธอก็เล่าเกินไป
แหม ไหนลองอ่านบ้างดิ
ได้ดิ งั้นก็ไปต่อที่เรื่องที่สามกันค่ะ เรื่องผีในภาพ วลีหลอนที่โดนใจนักเรียนส่วนใหญ่นะคะ วันหนึ่งตอนค่ำๆ ข้าพเจ้าลืมปากกาไว้ในห้องกินข้าวชั้นล่าง ต้องลงบันไดไปหยิบ พอเดินกลับขึ้นบันได เห็นใครก็ไม่รู้เดินออกมาจากภาพ แต่งตัวเหมือนข้าพเจ้า เป็นไง ฉันก็อ่านได้นะ
ครับ เชิญอ่านต่อไปครับ
ค่ะ เข้าสู่เรื่องที่สี่กันนะคะ ชื่อเรื่อง ผีในโรงพยาบาลและผีเด็ก วลีหลอนที่โดนใจนั่นก็คือ ที่โรงพยาบาลน่าจะเป็นที่ที่มีผีแยะ มีคนเล่าตอนซ่อมตึกเก่า คนงานหาไม่เจอว่า คนงานคนก่อนเดินสายไฟไว้อย่างไร หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ตอนกลางคืน เห็นผู้หญิงวัยกลางคน เข้ามาชี้สายไฟว่าอยู่นี่ เช้าตื่นมาดูก็มีจริงๆ เรียกกันว่าเป็นผีช่างไฟฟ้า
เรื่องที่ห้านะคะ ชื่อเรื่อง เจ้าบ้านเจ้าเรือนผู้พิทักษ์รักษาวังจากปทุม วลีหลอนที่ส่วนใหญ่เขียนมานะคะ ประมาณตีสามเพื่อนได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ เดินอยู่ชั้นบน เพื่อนเป็นคนไม่กลัวผี ขึ้นไปดูก็ไม่มีอะไร ภายหลังมีแบบนี้อีกครั้งและไม่มีอีกแล้ว เลยสันนิษฐานว่าถ้าเป็นผีจริงๆ อาจจะเป็นผีท่านดิษฐ์ เพราะท่านโปรดออกมาตรวจวังตอนตีสาม
มาต่อเรื่องที่หกนะครับ ชื่อเรื่องว่าฝันว่าเป็นผี สำหรับวลีหลอนที่โดนใจนักเรียนส่วนใหญ่คือ ฝันว่าข้าพเจ้าตายไปแล้ว จะเป็นอะไรตายก็ไม่รู้ ตายแล้วลอยไปแถวๆวังหลวง เห็นจัดงานศพอยู่ ข้าพเจ้าพยายามพูดกับใครก็ไม่มีใครพูดด้วย เหมือนกับไม่เห็นเสียด้วยซ้ำไป เมินเฉย เหมือนกับข้าพเจ้าเป็นอากาศธาตุ และเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องอึ่งเจอผี เรื่องนี้วลีหลอนโดนใจผมที่สุดเลยครับ ตอนดึกมีใครมาตัวสูงติดเพดาน แวกมาอีกแล้ว อึ่งคิด ฉันอยากกินเอาแบบตนเมื่อวานนะ
ค่ะ สำหรับกิจกรรมวาดผีวลีหลอน มีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คนเลยค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราชุมนุมยุวบรรณรักษ์ โรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุง ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ